รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
คนดีสร้างโดยครูที่ดี ให้มีชีวิตอย่างทุกวัน แต่งเติมเส้นทางความฝัน มอบรักผูกพันเรื่อยไป แม้การเวลาเปลี่ยนผัน กี่วันเดือนปียังไม่คลาย ปลูกฝังสั่งสอนให้มีวันนี้ได้ สุดท้ายขอบคุณด้วยรักคุณครู ทัชยะ เอ้ยเอ้ย
ลิเกให้อะไรกับแบงค์บ้างหนึ่งคือลิเกให้ความเป็นผู้นำให้ความรับผิดชอบทำให้ศรรามเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างได้มีความรอบคอบ ให้ได้รับความรักจากแฟนคลับทั่วประเทศ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนได้รับกำลังใจจากตรงนี้แล้วก็ได้มีอาชีพที่มั่นคงและก็ได้สร้างครอบครัวให้กับ ทีมงาน ของศรรามน้ำเพชรหลาย ๆ ครอบครัว ให้แบบมีความสุขได้อะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่ได้จากลิเก ผมศรรามอเนกลาภครับหรือพระเอกลิเกคณะศรรามน้ำเพชรครับ จุดเริ่มต้นนะครับคือแบงค์รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ พี่สาวเนี่ยแสดงลิเกแล้วก็ครอบครัวเรามีอาชีพเป็นลิเก ครับแต่ ต้องบอกเลยว่าตอนที่แบงค์เด็กๆเนี่ยเรายังไม่มีความรู้สึกหรือยังไม่มีความคิดเลยที่ อยากจะเป็นลิเก ก็ตามคุณแม่ไปจนวันหนึ่งคุณแม่เขาเริ่มชักชวนว่า แบงค์จะลองแต่งลิเกออกไปร้องสักกลอนไหมเพราะว่าพี่เฮนก็เล่นแล้วแบงค์ไม่อยากเล่นหรอเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าออกไปเนี่ยนะเดี๋ยวได้รางวัลเนี่ยมีคนเอาตังค์มาให้เนี่ย เราก็เอาตังค์ที่เราหามาได้เนี่ยไปซื้อของเล่นเองเลยก็เลยแบบว่า ก็ได้งั้นก็ลองแต่งตัวดูก็ได้พอได้ออกไปครั้งแรกก็เหมือนคุณพ่อเขาก็เห็นอะไรบางอย่างอยู่ดีๆเขาก็เกิดแรงบันดาลใจเลยว่าเฮ้ยอยากจะทำคณะลิเกเด็ก ก็คือ ให้ลูกเราสองคนนี่แหละทั้งพี่สาวแล้วก็แบงค์เองเนี่ย เป็นหัวหน้าคณะเลยเป็นศรรามน้ำเพชรก็เริ่มมาก่อตั้งคณะตอนที่แบงค์อายุประมาณ7 ขวบครับ ถ้า ถามว่าความตั้งใจเราอะมีมากกว่าคนอื่นไหม จากที่ได้ยินคุณพ่อพูดนะครับ เขาก็ มองว่าศรรามเนี่ย เป็นเด็กที่แบบ ตั้งใจแล้วก็แบบจริงจังในการฝึกซ้อมมากคนอื่นเหนื่อยกันแล้วแต่ว่าจะเป็นแบงค์เนี่ยที่ยังไม่เหนื่อย ยังซ้อมได้อีก เอาอีกซ้ำอีกอีกหลายๆรอบอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความรู้สึกเราที่แบบเห็นพี่ๆเขาแบบ โอดโอยกันแบบว่าเฮ้ยพอแล้วแบงค์พี่เหนื่อยแล้วอะไรว่าเอาอีกเอาอีกนะครับแต่ว่ามันเป็นความสนุกที่เราได้ซ้อมกับพี่ๆเพื่อนๆในคณะครับ
แบงค์ไม่ยากแบงค์เป็นเด็กหัวไวมากเลย เขาจะไวกว่า เด็กทุกๆคนที่พร้อมหัด คือเราหัดเด็กทุกคนเนี่ย พร้อมกันแล้วก็เหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ที่สอนเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวเลยนี่ก็ประมาณ5 ขวบแม่จะใช้วิธีร้องให้เขาฟังเขาก็จะฟัง ร้องทีละคำละคำเขาจะจำ อะไรอย่างเงี้ย เขาจำแม่นมากอ่ะ ผมชื่อพระเอกศรรามมาขอความเมตตา ขอกราบคุณนายคุณนา ดูหน้าตายังไม่หล่อ
แม่ก็ดี พ่อ ก็เด่น ทั้งสองเขาเป็นโตโผ
แป๊บเดียวท่องแป๊บเดียว เขาจำได้อะ
พ่อครูแม่ครูของแบงค์เลยนะครับก็คือคุณพ่อมนรักและก็คุณแม่ดวงแก้วครับ นี่แหละครับอันนี้คือ พ่อครูแม่ครูตัวจริงเลยที่ ปลุกปั้นและก็สั่งสอนทุกๆอย่างส่วนวิชาที่ได้รับมาจากคุณพ่อนะครับที่คุณพ่อถ่ายทอดมาให้ เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ก็อย่างเช่นเราจะมองว่า เรื่องราวที่เราแสดงเนี่ย มันเป็นไป มีความเป็นมาอย่างไงนะครับแล้วเราจะต้อง ให้แสดงให้แตกต่าง พระเอกเป็นเจ้า โกงหน่อย จะต้อง ใช้คำพูดแบบไหน จะต้องวางความรู้สึก ในรูปแบบไหน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ที่ได้มาจากคุณพ่อครับ คุณแม่นี่ก็จะเด่นในเรื่องของ การร้องครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็น ศิลปินคนหนึ่งเลยเป็นนางเอกลิเกที่แบบโด่งดังและก็เป็นตำนาน และคุณแม่เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการ ร้องเพลงหน้าพาทย์หรือเพลงต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ครับคุณแม่จะเป็นคนสอนแบงค์เพลงนี้แบงค์ก็จะไปต่อกับคุณแม่คุณแม่จะสอนในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องตรงต่อเวลา นะครับคุณแม่เป็นเหมือนไอดอลในการทำงานเพราะว่า ลิเกเนี่ยเหมือน เปรียบเสมือนชีวิตของคุณแม่ดวงแก้วเลยและทุกครั้งที่แสดง ไม่เคย เล่นแบบ แค่แบบวันนี้แค่ 70% พอ วันนี้ แค่ 80% พอเล่นแค่นี้พอ safe safe ไม่มีครับ ต่อให้ร่างกายจะแย่แค่ไหนจะป่วยจะอะไรก็ตามแต่พอออกไปหน้าเวทีคุณแม่ใส่เต็มร้อยทุกครั้งเลยเป็นสิ่งที่แบงค์เห็นมาตั้งแต่เด็กแบงค์ก็เลยยกให้คุณแม่เนี่ยเป็นครู เป็นแบบอย่างในการทำงาน ในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แม่จะสอนร้อง พ่อก็จะสอนรำแม่ก็จะสอนพวกนางเวลาเข้าพระเข้านางพ่อก็จะเป็นตัวพ่อแม่ก็จะเป็นตัวนางก็จะทำท่าให้ลูกดูที่จะเน้นมากเลย พ่อก็จะพูดอยู่เสมอ อยู่ รู้เขารู้เรา แล้วก็ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์อะไรซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และอาชีพของตัวเอง นะ เราเป็นลิเกคนเขาก็ สมัยก่อนก็จะพูดอยู่แล้วว่าโอ้ลิเกเต้นกินรำกินไม่น่าเชื่อถือไม่มีคนคบหรอก อันเนี้ยแม่ก็จะบอกลูกว่า ลูกจะต้องลบคำสบประมาทนี้ให้ได้ที่ลบคำสบประมาทไม่ใช่ว่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขานะ เราต้องซื่อสัตย์ในอาชีพของเราว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตจริงๆเราให้ความสุขกับคนดูเราไปร้องไปรำเห็นคนดูเขายิ้มเราก็ชื่นใจแล้วเราก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบเราเนี่ยเขาไม่มานั่งดูเราเสียค่ารถมาเสียค่าเก้าอี้นั่งดู แล้วเราจะออกไปเล่นที่เขาดูจะไม่เต็มใจเล่น เล่นส่งเดชไปอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ได้เด็ดขาดเลยนะจะฝนตกฟ้าร้องยังไง คนอื่นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ศรราม จะต้อง แสดงเต็มที่
แต่ยิ้มสิ ตังค์ได้ไปหลายพันนี่ก็ไปใส่ฟันนะลูกนะ ยอกยอกยอก
ก็บอกเขาเราเป็นผู้นำ เราต้องรับผิดชอบทุกเรื่องทุกอย่างคำว่าเป็นผู้นำ คือต้องสามารถ ตัดสินใจอะไรตรงนั้นเลย ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วก็ รู้ผิดรู้ถูก แล้วก็ ไม่เป็นคนที่หูเบาจะเอ็นเอียงลำเอียงข้างนู้นข้างนี้ไม่ได้ต้องเป็นคน มันต้องตรงอ่ะเป็นคนตรง ต้นแบบก็คือ แม่จะแสดงและทุกบทบาท ทั้งแบงค์ทั้งน้ำเพชรอะ ดูแม่เป็นต้นแบบคือหนึ่ง เราเป็นนักแสดง เขาให้แสดงบทอะไรเราก็ต้องแสดงให้ได้และทำให้ดีที่สุดแม่จะเป็นคน แบบจริงจังกับงานแหละจริง ถ้าวันไหน เรารู้สึกว่าเราทำไม่ดีเนี่ย จะโมโหตัวเองแล้วก็แบบ เฮ้ยวันนี้เราทำดีได้แค่นี้พรุ่งนี้จะต้องพยายามให้ดีกว่านี้ให้ได้เขาก็โอเคจะได้เลือดแม่ตรงนี้ไป
ถ้าย้อนกลับไปในตอนเด็กนะครับตอนลิเกเด็กแล้วก็มีเป็นการบันทึก VCD เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกของคณะศรรามน้ำเพชรน่าจะเป็น เรื่องกระท่อมเนื้อทอง นะครับถามว่าใช้เวลานานไหมกว่าที่จะเป็นที่รู้จักกันใช่ไหมครับ ก็ไม่นานครับเพราะว่า เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่อง ยุพราชม้าทอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบสร้างชื่อเสียงให้กับคณะศรรามน้ำเพชรได้เลย แม้ว่าเป็นเรื่องของ ดินฟ้าอากาศมากกว่าเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมไม่ได้ ครับ อย่างเช่นแบบไปเล่นไปแล้วแบบฝนตกลมแรงเนี่ยครับ อันเนี้ยคืออุปสรรคที่ทำให้ ไฟเรา เครื่องเสียงเรา มันชำรุด เราจะแก้ปัญหาอุปสรรค ทั้งหมดนี้ได้อย่างไรใช่ไหมครับถ้าเป็นเรื่องฟ้าฝนนะเราแก้ไม่ได้อยู่แล้วครับอันนี้แบบ ต้องแบบรอเขาหยุดแล้วเราแสดงต่อหรือ ตกอยู่ เราแสดงได้เราก็แสดงแบบตากฝนไปเลยแต่ก็เอาผ้าอะไรมาคลุมไฟแล้วก็ปิดดวงที่แบบ เราไม่ใช้เราก็ปิดไปอะไรเงี้ยจะได้ไม่ชำรุดนะครับ แบงค์มองว่า มันเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของ ชื่อเสียงคนยอมรับ แล้วก็ production stage เวทีฉากไฟแสงสีเสียงเนี่ยเราเหมือนแบบอัปเกรด ขึ้นเรื่อยๆองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยมันสำคัญกับโชว์ลิเก ทำให้คนแบบตื่นตาตื่นใจเป็นสีสันเป็นบรรยากาศในการรับชม ใน ทุกๆคืนเนี่ยครับ พอเรามีฉากมาเปลี่ยนเนี่ยก็จะดูว่าเอ้ยเหมือนเราแบบดูละครเวที แต่เป็นลิเก เป็นวัฒนธรรมลิเกที่มันมีความ ทันสมัยดูอลังการตื่นตาตื่นใจนี่คือการเปลี่ยนแปลง ครูคนที่สองก็ จะเป็นคุณป้าครับคุณป้าปนัดดานะครับคุณป้าก็มาเป็น acting coach ของคณะศรรามนะครับแล้วก็ เป็น ที่ปรึกษา ของคณะศรรามน้ำเพชรด้วยครับ
สอนการ ใช้ความรู้สึกกับบทที่ตัวเองได้รับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางทีลิเกเนี่ยจะแสดงตามบทร้องบทพูดลิเกจริงๆต้องทำความเข้าใจว่าไม่มีบทพูด หมายถึงมันต้องใช้จินตนาการเองในณ เวลานั้นซึ่งประจันหน้ากันแบบนี้ว่าเขาพูดอะไรมาแล้วฉันจะตอบอะไร แต่ทีนี้เพื่อให้การจัดเรียงความเรียบร้อยในหน้าเวทีมากขึ้น ระยะหลังๆเราก็จะเอาบทพูดหรือเอา dialogue มาเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็เป็นช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ป้าเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าในลิเกที่แบบ ถ้าสมมุติว่าพระเอกกลับมาจาก ป่าแล้วเปิดประตูเข้ามาเห็นแม่ตายสมมุตินะคะก็โธ่แม่แล้วก็โอดทำบทตีบทปกติ แต่ คือเราจะเอาความรู้สึกแบบเธอเห็นไหมว่าคุณอย่ามาโทษแม่มันไม่ใช่มันก็ต้องแบบนิดหนึ่งไหมสตันสัก3 วิไหมว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่ฉันเห็นอยู่ตรงหน้ามันคืออะไรอ่ะมันแล้วค่อยๆแบบบอกตัวเองว่าใช่แม่ฉันหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าในขณะที่เราคิดแบบนี้ไม่ต้องพูดออกมาจะบอกแบงค์ว่าแบงค์ไม่ต้องพูดออกมา แบงค์คือเปิดมาแล้วมาเจอศพแม่แบงค์ต้องแบบ แล้วหนูคิดอย่างที่ป้าพูดเนี่ยหนูคิดในใจแล้วถึงจะแม่ อย่างเงี้ยแล้วทีนี้หลังจากนั้นนี่คือ inner ใน หัวมัน แล้วจากนั้นน่ะหนูก็ โทษแม่บทโอดที่เรามีอยู่แล้วที่จากนั้นแบบ พอรู้ว่าเห็นหลักฐานของคนที่มันทำฆ่าแม่เราตกไว้เนี่ยมันก็ต้องปรับเดี๋ยวนั้นว่าจากตกใจเป็นเสียใจ เป็นเสียใจเป็น แค้นละ ไม่รู้อ่ะหยิบมาเดี๋ยวเจอเจ้าของนี่เมื่อไหร่จะต้องเอาให้ตายเลย นั่นคือสามอารมณ์ในบทเดียว นั่นแหละค่ะพอที่ความเปลี่ยนแปลงปั๊บมันก็จะ up level ขึ้นเรื่อยๆ จริงๆแล้วอ่ะเราเวลาคุยกันนอกรอบเนี่ยมันก็จะเหมือนเพื่อนกันไงมีอะไรคุยกับเราได้หมดมีอะไรคุยกับป้านะ ป้าโอเคหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรป้าคิดว่าป้าสามารถคุยกับหลานได้เขามีความเชื่อมั่นในตัวเราประมาณหนึ่งแล้วเราจะถึงบอกว่าขวาไม่ได้อยู่ตรงซ้ายอย่างเดียว โอเคป้าจบ เนี่ยป้าก็คิดว่าถ้ามันเป็นขั้นตอนในการสอนไม่น่าใช่มันเป็นการคุยกันแล้วเขา รับในสิ่งที่เราคิด
วิธีมัดใจแฟนคลับของแบงค์นะครับคุณแม่เขาจะบอกว่าแบงค์ดูนะบูนไว้ให้ดูไว้เห็นไหมนะบูนไหว้หมดเลย เจอใครก็ไหว้มีแค่สุนัขเท่านั้นน่ะที่เขาไม่ไหว้ นอกนั้นไหว้หมดจะเป็นคนเสียสติหรือ เขาเจอใครไหว้หมดอันนี้คือสิ่งที่แบบว่าเป็นสิ่งที่คนแบบมองมาเป็นอย่างแรกครับการอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งที่เราอยู่ในจุดที่แบบ ในจุดที่หลายๆคนรู้จักแล้วอะครับแต่ การอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ ที่จะทำให้เราแบบ อยู่ได้นาน
คุณอาคิดว่าความนอบน้อมมันเป็นของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะมันเป็นของคนไทยอยู่แล้วที่ทุกคนต้องควรจะมีอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็น่าจะเป็นจาก ครูคนแรกนะครับของเรานะครับการ คือนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับนะที่จะต้องสอนลูก ให้มีการอ่อนน้อมถ่อมตนโดยเฉพาะการเป็นศิลปินด้วยนะลูกนะการเป็นศิลปินก็ต้องพึ่งพานะครับแฟนคลับเป็นคนดูผู้มีพระคุณอะไรเงี้ยลูกนะเราเจอใครก็ต้องทักทายคนที่มาดูเรานี่ถ้าหากว่า เราร้องดีเรารำดีเราแสดงดี มันก็ น่าติดตามนะเมื่อติดตามมาแล้วก็ได้ชมเขาก็ มันได้แต่สิ่งดีๆเราเองเป็นนักแสดงเราก็ควรทำสิ่งดีๆให้เขาเสมอมาเพราะว่าที่เขาชอบเรานี่ชอบเพราะรักสิ่งต่อมามันก็จะกลายเป็นความเมตตาในเมื่อเขารักเราแล้วนะครับเราเคารพนอบน้อมเขาเขาก็รักเราเหมือนลูกหลานเราเคารพกราบไหว้ท่านคิดว่าสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญลูก ในการสอนนี่เรื่องร้องเรื่องรำนี่เขามีต้นแบบอยู่ที่บ้านเขาแล้วครับก็อาจจะเล็กน้อยแบงค์อย่างนี้นะลูกอย่างนั้นนะอะไรเงี้ยพอเราเห็นอะไรที่ไม่ดีก็เหมือนพี่ป้าน้าอาสอนลูกหลานอะไรเงี้ยว่าอีนี่ควรทำอย่างนี้อีนี่ต้องเป็นอย่างนี้อะไรลูกนะก็จะบอกเขาว่ามาดลิเก นะครับลิเกต้องมีมาดอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการโศกการเศร้าหรือว่าในการอยู่ในกองทัพอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วลิเกต้องอกผายไหล่พึง นะอกผายไหล่พึงนี่แล้วมือขาหน้าเอวเราจะทิ้งมาดทิ้งวงไม่ได้เมื่อเวลาจะร้องก็ต้องให้บท เนี่ย จะร้องก็ต้องให้บทให้วิพาทได้รู้ว่านี่เราคือจะร้องลานิเกลิงแล้วบทเหลี่ยมอะไรต่ออะไรนี่มันสมัยก็มันฝึกมาเยอะลูกนะก็แนะนำเขาบ้าง
แฟนคลับเป็นเหมือนครูของศรรามไหมเขาเป็นเหมือนครูนะครับเพราะว่าเขาก็จะเป็นเหมือน เป็นคนคอยเตือนคอยให้เรามีสติ เวลาเรามีปัญหาอะไรหรือเราเผลอตัว หรือเรา กำลังเครียดและเราแสดงออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยก็จะมีแฟนคลับคอยเตือน ให้เรา ดึงตัวเองกลับมาให้เรามีสติ
ชอบศรรามเพราะว่าแสดงลิเกเก่ง ยิ้มหวานขยันไม่เคยอยู่เฉยค่ะ ไม่มีงานแสดงก็หาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ถือตัวค่ะ แล้วก็อย่างแสดงลิเกเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็จะลงมาลาแฟนคลับ ทุกคนศิลปินทุกคนเนี่ยกลับบ้านหมดแล้ว แต่ศรรามคือคนสุดท้าย
ชอบศรรามเพราะว่าตอนแรกประทับใจจากการแสดงค่ะเป็นคนที่แสดงเก่งแสดงแล้วแบบน้ำตาสั่งได้เลยชอบนิสัยของน้องค่ะชอบการ รักพ่อแม่รักครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อชาวคณะได้ทุกอย่างเลยมีความอดทนสูงมาก
ในเรื่องการแสดงชอบทุกบทบาทการแสดงของน้องน้องแสดงได้ทุกบทบาทและแสดงได้ดีมากๆทั้งที่มีบางครั้งบางเรื่องก็มีเวลาซ้อมน้อยแต่ก็แสดงออกมาแล้วก็ได้ดีค่ะ
พระเอก มาทองคำศรรามน้ำเพชรทุกวันนี้หลาน ทำดีแล้วแล้วกำลังเป็นตัวอย่างที่ดีให้ใครหลายคน อยากจะฝากความดีนี้ว่าให้ลูก เก็บมันไว้สร้างมันไว้ให้เพิ่มพูนทั้งในหน้าที่การแสดงในบุญกุศลนะในความเมตตาเผื่อแผ่ไปให้อีกคนมากมายนะครับเขาเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็ขอขอบคุณและก็เก็บความปลื้มใจ กับ หลานที่ยกย่องให้ทั้งเป็นครูเป็นผู้นำในด้าน สิ่งดีๆนะครับนะก็ขอขอบคุณ ครับ
อยากให้แบงค์ถ่ายทอดก็อันดับแรกก็เรื่องร้องเรื่องรำเพราะตอนเนี้ย ถ้าพูดแบบไม่ต้องอายปากเลยว่า ลิเกในขณะเนี้ยในรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย แบงค์แตะเพดานแล้วเรียบร้อย ทีนี้มันก็เป็นการนำเสนอต่อไป มันไม่ต้องวิ่งหนีใครอะค่ะวิ่งหนีตัวเองแล้ว ตอนนี้น้องแบงค์26ใช่ไหมคะกำลังวิ่งหนีตัวเองในขณะเนี้ยบอกป้าให้หนูอีก4 ปีพอตอน30ปุ๊บเนี่ยหนูเริ่มต้องเริ่ม ถ่ายทอดลงมาตอนนี้เริ่มถ่ายทอดเรื่อยๆ จากลองร้องนี้สิลองรำอย่างนี้สิเอากลอนไปสักท่อนหนึ่งสิ เราต้องบอกให้เขาค่อยๆสอนหลานนี่คือวิธีการค่อยๆปลดเขาเรียกค่อยๆปลด ปล่อยของ เราสอนวิธีการปล่อยของให้น้องแบงค์
ก็สิ่งที่อยากจะบอก เรา มีอาชีพนี้แม่ไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรให้มาเรามาจากเลขศูนย์ ครูบาอาจารย์ เราต้อง เคารพดูแล แล้วก็เอาใจใส่เชื่อฟังไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์แล้วก็ไม่ดูถูกในอาชีพของตัวเอง อีกต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยเดี๋ยว แบงก์ก็จะมีรุ่นหลังขึ้นมาแบงก์ก็จะต้องไปเป็น ครูบาอาจารย์ เพื่อสอน หลานๆอีกต่อไป มันก็จะได้รับผลเหมือนกันมันจะ สืบทอดกันไป ก็อยากให้เก็บไว้เป็นมรดกตกทอด เหมือนแม่ลูก เชื่อแม่ แล้วก็รักเคารพแม่ ในฐานะเป็นแม่ด้วยแล้วก็เป็นครูอีกคนหนึ่งด้วย ก็อยากจะฝากลูกไว้ตรงนี้
อาชีพลิเกนี่ให้ทุกอย่างกับศรรามเลยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยถ้าถามจากตัวแบงค์ได้ในเรื่องของความรับผิดชอบ การเสียสละ เพราะว่า แบงค์ก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งอะครับเราก็มีความฝันแล้วก็ อยากทำนู่นอยากทำนี่ บ้างแต่บางทีอะมันมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานแล้ว เราก็ต้อง ตัดใจ ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำตรงนี้ เรามาโฟกัสที่งานก่อนส่วนรวมก่อน วางแผนกับลิเกไว้ว่าอย่างไรในอนาคตนะครับแล้วก็อยากให้ลิเกได้ go inter ครับได้ go inter เหมือนกับ โขนที่ชาวต่างชาติรู้จักกันและก็โขนก็ได้เป็นมรดกโลกด้วยแต่ลิเกเนี่ยแบงค์ก็อยากให้ลิเกได้เป็นมรดกโลกเช่นกัน และก็อยากให้ลิเก มีชื่อเสียงโด่งดังในต่างประเทศอย่างแพร่หลาย ทั้งในประเทศจีน หรือฝรั่งต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยได้ดูลิเกเราแล้ว รู้สึก เข้าใจ ในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราสื่อสารสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการวางแผนที่จะทำให้ลิเกโกอินเตอร์ให้ได้นะครับก็คือแรงสนับสนุนครับจากทางภาครัฐเพราะว่าในส่วนของแบงค์เนี่ย บุคลากรเราพร้อมอยู่แล้ว นะครับแล้วเนื้อหาเรื่องที่เราอยากจะแสดง เราเนี่ยพร้อมที่จะประพันธ์ขึ้นมาตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แต่เราเหลือแค่ เขาเรียกว่าแรงส่งนะครับที่จะส่งให้เราอะไปถึงตรงนั้นได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ ที่สำคัญเหมือนกัน แต่ว่า แบงค์ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็มีแรงส่งที่ดี ขอให้แบบว่า อยากให้มั่นใจต้องบอกว่าอยากให้มั่นใจ ในคำว่าลิเก เพราะนี่ก็คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันของไทย เป็นวัฒนธรรมของไทยจริงๆ ที่ยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ได้ ดีใจที่เรา เป็นคนหนึ่งที่ได้เกิดมาเพื่อที่จะได้มาเป็นลิเกครับ เพราะว่า เรามีฝัน เราสามารถมีความฝันได้กับในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราทำอยู่เพราะทุกอย่างมันต้องมีการพัฒนาครับแล้วมีการแบบ ก้าวไปข้างหน้า เหมือนอย่างโลกของเราครับก็มีการแบบพัฒนามาเรื่อยๆและอย่างลิเกเนี่ยทำไมเราจะแบบ พัฒนาไปไม่ได้อย่างวันนี้เราจากไฟแสงสีเสียง ในอนาคตข้างหน้า เราอาจจะทำให้คนแบบ ที่อยู่ทั้งบ้านสามารถแบบ รู้สึกเหมือนแบบมานั่งอยู่หน้าเวทีได้อะไรเงี้ยมันเป็นโลกแบบในอนาคตนะครับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เราอยากจะทำ ประมาณนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่า มีความสุขและภูมิใจและอยากพาลิเก ไปให้ไกลกว่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ปลูกฝังสั่งสอนให้มีวันนี้ได้ สุดท้ายขอบคุณด้วยรักคุณครู